สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม คลิปนี้มาเจอกันที่สาขาพิษณุโลกสองแควนะครับ มื้อนี้มีเมนูมาฝากมาต้อนพี่น้องท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้มาในเมนูลาบผัดนะครับเนาะ <laughs> ฟังเบิ่งชื่ออาจสิบ่คุ้นหูนะครับเนาะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจั่งใดครับผม วัตถุดิบก็เป็นคือลาบคือก้อยทั่วไปเฮานี่แหละครับ มีในส่วนของเครื่องในนะครับเนาะ 30 กีบ ดอกจอก คันแทนาครับ ตับนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบักไข่หลังครับผม แล้วก็มีในส่วนของหัวใจนะครับเนาะ ใส่ใจลงไปด้วยครับผม นี่ครับ จากนั้นเฮาก็สิเอาไปต้มนะครับเนาะ เพราะว่ามันมีบางชิ้นส่วนที่มันสุกยากนะครับ คันผัดไปพร้อมกับเนื้อมันก็อาจสิบ่ค่อยสุกดีครับผม นี่ครับ เพี้ยข้นๆ ครับ ต้มลงไปใส่กันเลยครับ อื้อหือ นงๆ นัวๆ นะครับเนาะ หอมเพี้ยใส่นำกันเลยครับ นี่ครับ ต้มทิ้งไว้จั่งซี้ครับ บดบุบๆๆๆ ครับ ขมอำลำ ให้มันสุกนำกันทั้งเพี้ยทั้งเครื่องในเลยนะครับเด้อ นี่ครับ แล้วบัดนี้เฮามาเบิ่งในส่วนของเนื้อที่เฮาสิเฮ็ดลาบนะครับเนาะ นี่ครับ สะโพกบวกดากครับผม แก่นๆ เลยครับ นี่เลยครับ สดๆ ใหม่ๆ นะครับเนาะ ปาดควกเข้าไปเลยครับ นี่ เนื้อก้อนนี้ผ่านการแต่งเอาพังผืด เอาเอ็น เอามันออกแล้วนะครับเด้อ ก็สิได้เหลือแต่เนื้อแบบงามๆ จั่งซี้เลยครับ นี่ครับ เด้งๆ เลยครับผม เฮ็ดลาบก้อยซอยจุ๊นี่ทีเด็ดเลยครับ เป็นเนื้อส่วนที่มีความแก่นนะครับเนาะ ความกรุบพร้อมเด้อครับเด้อ นี่ครับ โอ้ย จังหวะลงมีดครับ แก่นปักๆ เลยครับพี่น้องท่านผู้ชม เอาไปเฮ็ดเมนูก้อยโคโลหรืองัวน้อยเกือกต้มเนี่ย ทีเด็ดเลยครับเนี่ย แก่นๆ จั่งซี้ครับเนี่ย ยำเข้าไปกวบๆ เลยครับ จากนั้นเราก็มาหั่นนะครับเนาะ เพราะว่าเราจะต้องสับอีกเทื่อนึงครับผม ซอยตอนน้อยๆ แล้วก็มันจั่งสิสับง่ายครับ เนื้องามๆ จั่งซี้ครับ เครื่องในสวยๆ นะครับเนาะ แม่นเอาไปเฮ็ดเป็นลาบเป็นก้อย คนโคเลโคเลโคเลเข้ากันเลยก็แซ่บคือกันครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮามานำเสนอในรูปแบบที่มันแปลกหูแปลกตาแหน่จักหน่อยครับผม มันจั่งบ่ซ้ำซากจำเจเนาะครับเนาะ นี่ครับ ใส่น้ำแดงลงไปครับ ยามสับมันจั่งบ่ติดมีดติดเขียงเนาะครับเนาะ จั่งสิสับง่ายครับ ใส่ใบมะกรูดครับผม นี่ ใส่ใบผักแพวเนาะครับเนาะ หรือว่าผักไผ่ทางภาคเหนือเพิ่นเอิ้นนะครับ เมนูนี้ก็สิผัดใส่พริกลาบเหนือนะครับเนาะ เฮาก็สิเอามาฟักหรือว่ามาเตรียมเนื้อแบบเดียวกันกับที่เขาเจ้าเฮ็ดลาบเหนือแหละครับผม นี่ครับ ฟักลงไปให้มุ่นแอบๆ เลยครับเด้อ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยครับ ใส่พลังแหน่จักหน่อยครับ อยู่ร้านก็สิจั่งซี้แหละครับ เฮ็ดเอาใหม่ สับเอาใหม่ ซอยเอาใหม่ทุกเมนูครับผม บ่มีการสับการซอยถิ่มไว้เลยนะครับเด้อ นี่มันสิบ่แซ่บ มันสิบ่ใหม่ มันสิบ่สดนะครับเนาะ ลูกค้าสั่งจั่งสิปาดนะครับเนาะ ทั้งผักทั้งเนื้อนี่แหละครับ นำกันครับผม ใหม่ๆ ทุกจานทุกออเดอร์ครับ เฮ็ดยากแหน่ ขั้นตอนหลายแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ ว่าแต่มันแซ่บ ว่าแต่มันถูกใจ ว่าแต่มันคิดฮอดกันอีกครับผม นี่ครับ จากนั้นเราก็เอาเครื่องในนะครับเนาะ ที่เราต้มใส่เพี้ยไว้นี่ครับ อื้อหือ นัวๆ นงๆ เลยแหละครับนี่ เพี้ยก็ย่างข้นขนาดเลยครับมื้อนี้ สุกนำกันแล้วครับ ทั้งเนื้อทั้งเครื่องในครับผม นี่ครับ ตักมาแล้วก็เอาไปหั่นเด้อครับเด้อ เอาไปซอยเป็นตอนพอดีกินนี่แหละครับ นี่ครับ ก็จะมีในส่วนของตับนะครับ นี่ครับ นี่ตอนประมาณนี้ครับ พอดีพอดีครับ นี่ขนาดเอาต้มตั้งโดนแล้วเด้อครับเนี่ย ยังมีเลือดซิบๆ อยู่ครับ แต่ถ้าเอาไปผัดใส่กันนี่ก็สิสุกยากแหน่จักหน่อยครับ เนื่องจากบ่าวบอยบ่ต้องการให้เนื้อมันสุกหลายนะครับเนาะ คันไปผัดใส่กันแล้วก็ส่วนข้างในสิสุก เนื้อก็สิสุกลวงโพดจั่งซี้นะครับ ก็เลยเอามาต้มแยกจั่งซี้ครับ ให้มันซึมซับเอากลิ่นของเพี้ยเข้าไปนำพร้อมครับ อันนี้เป็นในส่วนของหัวใจครับผม นี่ครับ มีตับ มีหัวใจนะครับเนาะ บักไข่หลังครับ นี่ไข่หลังครับ ไข่หลังยังสุกยากกว่าหมู่ครับ นี่เลย คันมันได้ประมาณนี้แล้วก็พอเอาไปผัดใส่กันแล้วก็สุกพอดีแล้วครับกับเนื้อครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ ดอกจอกมันนี่ครับ ซอยใส่เข้าไปนำกันครับ มีดอกจอก มีคะน้านะครับเนาะ แล้วก็มีในส่วนของ 30 กีบครับผม คะน้าที่ว่าตอนที่มันยังสดนี่มันยังเป็นกรุบๆ เนาะ แก่นๆ นะครับ บัดนี้สุกแล้วแฮ่งแก่นดีครับผม แก่นแบบบ่เหนียวเด้ แก่นแบบกรุบๆ ครับ นี่ได้การขนาดเลยครับ นี่ 30 กีบครับผม อื้อหือ ธรรมดามันก็มีเพี้ยในตัวมันอยู่แล้ว เอาไปต้มใส่เพี้ยอีก ว่ามันคืนสภาพเก่าหมดแล้วครับนี่ กรุบดีครับ กรอบดีครับ ได้การครับ เอาไปพักไว้ซะก่อนนะครับเนาะ เว้าพื้นว่าจังหวะนี้เอาไปจ้ำแจ่วซื่อก็แซ่บแล้วเด้ครับนี่ <laughs> แต่บ่เอาครับ มักยากครับผม <laughs> สิเอาไปผัดต่อครับ นี่ครับ มาเบิ่งในส่วนของผัด เครื่องผัดเฮานะครับ ใส่น้ำมันลงไปตั้งให้ร้อนครับ ใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมตำนะครับเด้อ นี่ครับ เอามาเจียวให้หอมครับ จากนั้นก็ใส่พริกลาบเหนือนะครับเนาะ ผ่านการผัดมาแล้วครับ แต่ว่าเฮาสิเอามากระตุ้นจักหน่อยครับ ให้มันหอมยิ่งขึ้นกว่าเก่าครับผม นี่ครับ เอามาเจียวมาผัดใส่ด้วยกันครับ กับกระเทียมครับผม โอ้ จังหวะนี้หอมฟุ้งดีขนาดเลยครับ พริกลาบเหนือก็จะมีส่วนผสมของสมุนไพรเครื่องหอมหลายๆ อย่างนะครับเนาะ นี่ครับ ตามด้วยเนื้อที่เราสับไว้ครับ เอาลงมาผัดใส่กันครับผม บ่เอิ้นว่าคั่วเด้ คันว่าคั่วนี่คือมันสิใส่น้ำเนาะครับเนาะ หรือว่าเฮ็ดแห้งๆ ไปเลย อันนี้มันมีน้ำมันนะครับ ก็เลยสิได้เอิ้นว่าผัดนะครับเด้อ ทางอีสานเฮาดอกว่าครับ แต่ว่าทางเหนือเพิ่นก็เอิ้นคั่วกันแหละครับนี่ เอามาใส่น้ำมันจั่งซี้ พวกลาบหมูคั่ว ลาบเนื้อคั่วก็เฮ็ดคือกันนี่แหละครับ เฮ็ดแบบวิธีคล้ายๆ กันนี่แหละครับ ว่าหั่นเครื่องสมุนไพรก็หอมแล้ว พอเอาเนื้อลงไปอีกหอมเข้ากันดีครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ เพราะว่าในเนื้อมันก็มีใบมะกรูดกับผักแพวพร้อมนะครับเนาะ แล้วกลิ่นหอมนวลเนื้อคือกันครับ นี่ครับ ผัดเอาสุกประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ใส่เครื่องในลงไปเลยครับ นี่มันก็สิสุกพอดีกันแล้วครับนี่ ต้องการความสุกแค่ประมาณ 75-80% ครับผม มันก็สิฮ้อนระอุอยู่ในนี่ครับ ระหว่างที่เฮาปรุงเฮาหยังไป มันก็สิค่อยๆ สุกไปเรื่อยครับผม จากนั้นก็ใส่เพี้ยที่เฮาต้มไว้ลงไปครับผม อื้อหือ ข้นๆ เลย สุดจัดครับ อันนี้เป็นบีงัวนะครับเด้อ บีแซ่บ บีนัว บีงัวแท้ๆ ครับ ซอยถี่ดีดองครับ ขมจนย่างเด้าครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่อยากได้ไปปรุงลาบปรุงก้อยใส่แจ่วนะครับเนาะ ทักเข้าไปที่เพจอ้ายบอยเด้อได้นะครับเด้อ เพจที่ลงคลิปในเฟซบุ๊กนี่แหละครับ เพจแท้มีเพจเดียวนะครับ ขณะนี้มีผู้ติดตามประมาณ 560,000 คนครับผม สั่งเข้าไปได้ครับ อินบ็อกซ์ข้อความไปได้ครับ มีบริการจัดส่งนะครับ จากนั้นก็ใส่พริกป่นเพิ่มความเผ็ดเข้าไปแน่ครับผม ใส่ผงนัวเข้าไปพร้อมครับ ใส่ผักกลิ่นหอมที่เราต้องการแล้วครับ ผัก บั่ว ผักหอมป้อม ผักหอมเปรย์พวกนี้ครับ ใส่เข้าไปครับ โคเล่โคเล่เข้ากันครับ ก็เป็นอันเสร็จสรรพ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานครับผม สังเกตเบิ่งครับ บางหันมันบ่ทันสุกคัก เพราะระหว่างที่เฮาปรุงไปนี่ครับ มันก็ค่อยๆสุกไปเรื่อยครับ แต่ว่าเฮาบ่ให้มันสุกตั้งแต่ทีแรกแต่ทีเดียวนะครับเนาะ มันสิแข็ง มันสิกระด้างนะครับเนาะ คันเฮ็ดแบบเนี้ย ปล่อยให้มันระอุระอุไปครับ มันก็สิเป็นบ่โอเวอร์คุกหั้นนะ มันก็สิค่อยสุกจากเก่าไปครับ มันก็สิยังความนุ่มความหยังมันก็สิอยู่ส่ำตอนที่มันสุก 85% 80% นั่นแหละครับ นี่ครับ โรยหอมตกแต่งหน้าตาหน่อยครับ ทางเหนือเพิ่นใส่กระเทียมเจียวพร้อมเด้ครับ นี่ครับ หอมๆ ตบหน้าครับผม เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานครับ ออกจากครัวพามาเบิ่งหน้าร้านนะครับ สาขาพิษณุโลกครับ ซอยถี่พิษโลกครับผม ตั้งอยู่ถนนสิงหวัฒน์นะครับเด้อ อยู่ฝั่งเดียวกันกับเซ็นทรัลแหละครับ เลยเซ็นทรัลมาประมาณ 1 กิโลครับ ก่อนถึงโตโยต้าพายชุมพลครับ เปิดทุกมื้อครับ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่ม ไม่มีวันหยุดนะครับ เสิร์ชใน Google Map ได้ครับ พิมพ์ว่าซอยถี่สาขาพิษณุโลกนะครับ นี่ครับ อยู่ในร้านก็มีหม่องให้นั่งนะครับ เป็นโซนในร่ม แล้วก็โซนห้องแอร์พร้อมนะครับเด้อ ท่านผู้ชมที่มาก็เลือกได้ครับ อยากนั่งแบบใดครับผม ตอนนี้เฮาก็เปิดมาแล้ว 10 สาขาเด้อครับ มีอยู่อุดร ขอนแก่น พิษณุโลก อุบล ร้อยเอ็ด ชลบุรี กรุงเทพฯนะครับ แล้วก็สกลนครนะครับเด้อ พี่น้องอยู่ทางใกล้ทางไกลหม่องใดก็เรียนเชิญนะครับเด้อ